คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่มาคู่กับการหาเสียงทุกยุคทุกสมัยก็คือป้ายหาเสียงครับยิ่งในช่วงที่กำลังจะมีการเลือกตั้งอบต.ในเดือนหน้าแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ธุรกิจป้ายหาเสียงนั้นคึกคักมากขึ้นแต่การทำป้ายก็ต้องมีการขึ้นโครงไม้ก่อนนี่ก็เลยเป็นโอกาสของชาวบ้านบางส่วนในชุมชนท่าใหม่อิตำบลท่าวังตาลจังหวัดเชียงใหม่ที่เขาทำโครงไม้ส่งไปที่ร้านทำป้ายพวกเขาบอกว่านี่เป็นรายได้เสริมที่ดีเลยครับหลังจากต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาครับ
บุญธรรมแก้วคำจา พนักงานส่งของร้านขายอุปกรณ์การพิมพ์ในหมู่บ้านท่าใหม่อี ตำบลท่าวังตาล อำเภอเมืองเชียงใหม่ กำลังเร่งทำโครงป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ก่อนนำไปส่งให้กับร้านทำป้ายที่สั่งเข้ามามากในช่วงนี้ การทำโครงป้ายหาเสียงเลือกตั้ง คือหนึ่งอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และเป็นที่ต้องการอย่างมากในช่วงนี้
แฟนก็ไม่ได้ไปทำงาน ขายของชำอยู่หน้าบ้าน
อืม ครับ
จุนเจือครอบครัวไป ได้อีกหน่อย
อืม อยากให้เขาสั่งมาเยอะๆไหมเรา
สั่งครับ อยากให้เขาสั่ง
พร้อมทำไหมครับ
สั่งมาเยอะๆเลย
พร้อมทำไหมครับ
พร้อมทำ พร้อมจัดส่งให้ได้
อืมไม่อะเขาสั่ง สั่งมาทุกวันทุกวันมีออเดอร์ทุกวันเนี่ยมันดีกับตัวเราด้วยไหมพี่
ดีครับดี จะมีรายได้เสริม จะได้เงินมากกว่าเงินเดือนอีก
อืม
ผู้ประกอบการร้านขายอุปกรณ์การพิมพ์ระบุว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดสั่งจองอุปกรณ์การพิมพ์ลดลง ทำให้ได้รับผลกระทบอย่างยาวนาน แต่หลังจากมีการเลือกตั้งเข้ามาจึงริเริ่มทำโครงป้ายหาเสียงส่งให้กับร้านทำป้าย ล่าสุดในช่วงที่มีการเปิดรับสมัครการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลก็ทำให้มียอดสั่งจองโครงป้ายเข้ามาจำนวนมากและสร้างรายได้เสริมให้กับพนักงานได้เป็นอย่างดี
ลูกค้าก็จะสั่งครั้งละหนึ่งร้อยโครงสองร้อยโครงทางเราก็จะทยอยจัดส่งให้ลูกค้าครั้งละห้าสิบโครงเจ็ดสิบโครงแปดสิบแปดสิบโครงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ละรอบ
ณออเดอร์ปัจจุบันถือว่าเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะทยอยเกือบไม่ทัน
ครับ
ต้องต้องแบ่งๆแต่ละร้านไปเพราะว่าถ้าถ้าเยอะๆ ทางเราผลิตให้ไม่ทันเพราะเรา จริงๆแล้วเราขายวัสดุอุปกรณ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เนาะ
แล้วอย่างเงี้ยนะมันเราผลิตเยอะๆมีออเดอร์เยอะๆเนี่ยมันมันดีกับพนักงานเรายังไงบ้างครับ
ดีค่ะเพราะว่าเรากระจายรายได้ให้พนักงานคือ ถ้าเดือนไหนเราขายโครงได้เยอะ เราก็จะแบ่งรายได้ให้คนงานเพิ่มขึ้นจากเงินเดือนนะคะ
สำหรับการหาเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้มีการหาเสียงเลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สมัครและผู้ช่วยหาเสียงสามารถหาเสียงเลือกตั้งได้ทันทีไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันก่อนการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำตัวผู้สมัครได้ง่ายนั่นคือป้ายหาเสียงเลือกตั้งซึ่งถือว่าเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ที่ประชาชนรับรู้ได้เป็นอย่างดี